ขอบคุณครับมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันท์เกมส์เปิดฉากขึ้นอย่างประทับใจนะครับมีนักกีฬาจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเข้าร่วมชิงชัยใน ห้าสิบสี่ ชนิดกีฬาภายใต้คำขวัญสานสัมพันธ์สานไมตรีกีฬาดีที่เมืองจันทร์ครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันท์เกมส์ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีโดยมีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยและนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีร่วมในพิธีเริ่มที่การแสดงชุดที่หนึ่ง Soft Power of จันทร์ชุดที่สอง Power Together in Harmony for จันทบุรีชุดที่สาม The Rabbit Hero ตามด้วยขบวนพาเหรดนักกีฬาจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่มีการผสมผสานระหว่างกีฬากับความมีสีสันแสดงถึงเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดจากนั้นเป็นการอัญเชิญไฟพระฤกษ์เข้าสู่ในสนามและพิธีจุดไฟในกระถางคบเพลิงโดยมีเจ้านนท์เพียรรัตน์ศรีคงรักนักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยชาวจันทบุรีเป็นผู้จุดไฟปิดท้ายด้วยการแสดงชุดที่สี่ Celebration of the Glory มินิคอนเสิร์ตจากเต๋า The Voice และอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง จันท์เกมส์มีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่รวมทั้งผู้ติดตามรวมกว่า สองหมื่น คนจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดร่วมชิงชัยในการแข่งขัน ห้าสิบสี่ ชนิดกีฬาซึ่งเจ้าภาพจันทบุรีกระจายสนามแข่งขันครอบคลุมทั้ง สิบ อำเภอสัญลักษณ์นำโชคเป็นกระต่ายสีขาวถือคบเพลิงชื่อน้องชมจันทร์มีคำขวัญในการแข่งขันว่าสานสัมพันธ์สานไมตรีกีฬาดีที่เมืองจันทร์ก่อนพิธีเปิดการแข่งขันดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเดินทางมาตรวจศูนย์สื่อมวลชนและศูนย์การถ่ายทอดสดที่โรงแรมนิวทราเวลลอดยืนยันว่าจังหวัดจันทบุรีจัดเตรียมความพร้อมของสนามแข่งขันที่พักนักกีฬาการคมนาคมและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไว้รองรับได้อย่างยอดเยี่ยมกกท.ตั้งเป้าหมายให้นักกีฬาสร้างสถิติและผลงานที่ดีขึ้นต่อยอดสู่ทีมชาติเพื่อเตรียมทีมสู้ศึกซีเกมที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพปลายปีหน้า
เรื่องของการที่จะทำให้มาตรฐานการแข่งขันเนี่ยเหมือนกับเป็นน้องๆซีเกมนะครับเพราะว่าการแข่งขันจัดการแข่งขันต่างๆเนี่ยเราจะใช้โมเดลเดียวกันก็คือใช้สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยในแต่ละชนิดกีฬาเป็นคนรับผิดชอบนะซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่จะต่อยอดไปสู่ซีเกมด้วยนะครับที่เราจะทำก็คือ การกีฬาแห่งประเทศไทยก็คงจะเป็นผู้ที่เป็นผู้ประสานงานหลักนะครับ
สำหรับกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันท์เกมส์จะแข่งขันระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ในวันพรุ่งนี้จันท์เกมส์มีชิงชัยกัน สี่สิบ เหรียญทองนะครับกลับมาติดตามผลงานของนักกีฬาไทยกันนะครับพัชระล้อมรื่นสำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากจังหวัดจันทบุรีครับ